สวัสดีครับ พบกับนัท สิบเก้า ศรีปกรณ์รุ่นมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปนี้เป็นสุดยอดรถเก๋งขวัญใจวัยรุ่นชายไทยทุกยุคทุกสมัยเลย วันนี้เป็น ซีวิค รุ่นที่ได้รับการยอมรับว่าสวยหล่อเท่ที่สุดแล้วนะฮะขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันสิบแปด Honda Civic FC หนึ่งจุดแปด อี แอล ไม่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตร Honda Civic FC นะหรือว่า Civic โฉมก่อนปัจจุบัน รุ่นนี้เขาว่ากันว่านี่คือรุ่นหนึ่งเลยที่หล่อเท่ที่สุดแล้ว แต่งยังไงก็สวยแต่งยังไงก็หล่อครับ วันนี้เป็นตัวท็อปของเครื่อง หนึ่งจุดแปด ลิตร หรือ หนึ่งจุดแปด อี แอล เป็นโมเดลผลิตปี สองพันสิบแปด แท้ๆ ตัวก่อน Minor Change นะฮะ ได้รถบ้านมือแรกมือเดียว ค่าตัวรถใหม่ป้ายแดง เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาฮะ ตอนที่เข้ามามีริ้วรอยบ้าง ประมาณ สี่ ชิ้นประมาณนี้ บางชิ้นรอยไม่เยอะขัดให้อย่างเดียวนะครับ บางชิ้นรอยเยอะรอยใหญ่รอยเด่นเราทำให้ท่านเลย วันนี้ได้ชุดแต่งรอบคันเท่ๆ เรียกว่าหล่อๆ พร้อมใช้งานกันเลยครับ มาดูพร้อมกันเลย กระจังหน้าเป็นโครเมียมใสๆ สวยๆ นี่ เงางามสะท้อนแสงแบบนี้เลยนะฮะ โครเมียมรุ่นนี้สวยมากเพราะว่ามันจะลากยาวจากซ้ายจรดขวาเนี่ยหล่อเท่แบบนี้เลยนะ ได้โคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ด้วยมาพร้อมไฟ Daytime แอล อี ดี โคมไฟนี่ยังใสปิ๊งเลยนะ มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะฮะ พร้อมชุดแต่งเท่ๆ รอบคัน ขอบคุณเจ้าของเดิมมากนะครับ ใส่สเกิร์ตมาแบบหล่อมากอะไฟตัดหมอกนะ มีไฟ แอล อี ดี โคมไฟ โคมโปรเจคเตอร์สวยๆ เลยนะฮะ ฝากระโปรงนี่รู้สึกผมจะขัด อย่างเดียวนะฮะ ผมจะขัดอย่างเดียว ไม่ได้ทำอะไร นี่คือสีสันที่เจ้าของเดิมให้มาเลย อาจจะมีขนแมวบางๆสะเก็ดเบาๆ แต่ดูแล้วไม่เด่นไม่ชัด ไม่น่าเกลียดไม่ต้องทำอะไรนะ เคาะไปยังบางใสใช้ได้ ส่วนกันชนมีเก็บสเกิร์ตให้นะ ตอนเข้ามาเพราะว่ามีถลอกเยอะนะ ส่วนกันชนด้านบนเนี่ยขัด ส่วนด้านล่างเนี่ยเก็บสีให้นะ เพราะฉะนั้นวันนี้สีสันเรียบร้อยสวยงาม มาต่อแถบขวากันเลยนะฮะ บางชิ้นก็ขัด บางชิ้นก็ทำนะจำไม่ได้เหมือนกัน แต่วันนี้ออกมาก็สวยนะฮะ เนียนใสตลอดทั้งแถบดูดีเลย มาพร้อมสเกิร์ตรอบคันสุดเท่เลยนะฮะ ขอไปก็จัดว่ายังบางใช้ได้ ประตูจำได้ว่าขัดนะฮะ พวกนี้น่าจะขัดขัด แถบนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะขัดแทบทั้งหมดเลยนะฮะสะเก็ดมีนิดหน่อยไม่เด่นไม่ชัดช่างมันปล่อยตามธรรมชาติไปเลยมือจับโครเมียมนะฮะมี Smart Entry ให้ด้วยเจ้าของเดิมแถมฟิล์มแถมกันสาดมาให้เรียบร้อยนะส่วนกระจกข้างเจ้าของเดิมหุ้มคาร์บอนเคฟลามาให้เราก็ยังดูดีนะยังสวยใช้ได้มีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะฮะอ่าด้านบนหลังคาก็ไม่ได้ยุ่งอะไรล้างน้ำเปล่าให้อย่างเดียวนะฮะเท่าที่ดูยังสวยยังดูดีเคาะไปยังจัดว่าบางนะครับรุ่นนี้จะได้ดิสเบรกสี่ล้อหน้าหลังเลยนะครับแล้วก็แม็กเดิมๆโรงงานลายนี้เลยหน้าเงาร่องดำนะครับแม็กสวยดูดีนะฮะไม่มีริ้วรอยอะไรส่วนยางเจ้าของเดิมให้มาเป็นเอ่อ Nexen นะครับเบอร์ สองศูนย์ห้าห้าห้า อาร์ สิบหก นะปีก็ถือว่ายังค่อนข้างใหม่นะปี สองพันยี่สิบสาม นะดอกยังใช้ได้นะดอกยังค่อนข้างลึกยังสวยได้อีกสักสองปีสบายๆนะฮะซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมล้อหลังก็ดิสเบรกเช่นกันแม็กหลังก็ใช้ได้อาจจะมีริ้วรอยบ้างนิดหน่อยแต่ก็โดยรวมก็ถือว่าไม่น่าเกลียดอะไร เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงกลางยังสวยดูดีนะครับยางเป็น Nexen นะฮะปี สองพันยี่สิบสาม ทั้งสี่เส้นดอกใช้ได้นะฮะดอกก็ยังค่อนข้างนิ่มค่อนข้างลึกค่อนข้างคมสองปีได้แน่นอนนะครับอ่ะโครงสร้างกันต่อนะประตูด้านหลังขวาเปิดมาแล้วนะฮะแต้มสีหัวน็อตยังอยู่ครบนะครับแล้วก็ขอบยางดึงออกมานะฮะเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบซอกประตูด้านในก็สวยๆเดิมๆแห้งๆนะฮะไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำอะไรนะครับเสากลางขวาขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกประตูด้านในน็อตเดิมฮะน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีถอดสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามเสาด้านหน้าขวาขอบยางดึงออกมาและเม็ดอาร์คอยู่ครบด้านล่างเม็ดอาร์คก็อยู่ครบแต้มสีหัวน็อตก็อยู่ครบเช่นกันแก้มขวาก็น็อตเดิมฮะไม่มีขยับไม่มีถอดซอกในแห้งสนิทครับมาต่อด้านหลังกันเลยนะฮะนอกจากสเกิร์ตรอบคันเท่ๆแล้วเนี่ยเจ้าของเดิมใส่สปอยเลอร์ทรง อาร์ เอส มาให้เราหล่อๆด้วยนะครับสีสันก็สวยใช้ได้ฝาโปรงหลังสีสันโอเคนะกระจกด้านหลังเดิมของ Honda พร้อมไล่ฝ้านะฮะไฟท้ายซ้ายสวยมากเลยอะทรงบูมแมลงเป็นเอกลักษณ์ของ เอฟ ซี เลยฝาท้ายผมขัดอย่างเดียวนะไม่ได้ยุ่งอะไรเพราะสีสันเขายังดูดีนะครับก็เลยขัดอย่างเดียวไฟท้ายซ้ายขวาโอเคยังสวยใช้ได้นะฮะกันชนนึกก่อน กันชนก็ขัดเช่นกันนะกันชนก็ขัด อย่างเดียวนะสีสันอันนี้คือเจ้าของเดิมให้เรามาเลยกันชนหลังใช้ได้ โอเคทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งหลังโอเคสวยครับฝาท้ายเปิดปิดได้ด้วยรีโมทนะครับ เปิดมาแล้วนะเปิดมาแล้วฝั่งซ้ายเดิมหมดแห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยงามนะฮะฝาท้ายแหวกดูน็อตนิดหนึ่งสิ น็อตเดิมฮะไม่เคยถอดอะไรฝาโปร่งหลังแห้งสนิทฮะแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะไม่มีเคาะไม่มีพ่นอะไรฝาโปร่งหลังน็อตเดิมฮะไม่มีขยับไม่มีถอดนะครับตะเข็บซ้ายขวาเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบครับ มุดเข้าไปด้านในก็เดิมหมดอ้าวเดี๋ยวมองไม่เห็นอะไรเลยเอารุ่นนี้มันมีแผ่นนี้บังเหรอเนี่ย <laughs> อ่าไม่เป็นไรห้องโดยสารกว้างนะฮะพรมด้านล่างยังสวยดูดีแล้วก็ล้ออะไหล่ยังอยู่ครบแม่แรงมีให้ครบเลยล้ออะไหล่เป็นล้อกระทะนะฮะด้านล่างเดิมหมดนะครับแห้งสนิทแนวซิลิโคนเดิมๆจากโรงงานไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีติดแก๊สไม่มีน้ำท่วมทุกอย่างแห้งเดิมจากโรงงานนะผิวพรรณบางๆใสๆแบบนี้เลยนะครับมาแถบซ้ายกันต่อแถบนี้มีทำบ้างบางชิ้นแล้วก็ขัดนะส่วนใหญ่แถบนี้จำไม่ได้เหมือนกันเท่าที่จำได้น่าจะมีประตู ชิ้นไหนวะเนี่ยไม่รู้อ่ะน่าจะบานนี้นะ น่าจะนะส่วนอันนี้ขัด นะมีขนไม่มีสะเก็ดเหลือนิดหน่อยนะแต่ดูแล้วไม่น่าเกลียดก็ได้ก็เลยขัดอย่างเดียวนะแถบนี้ก็ทำประตูอันนี้ขัด แล้วก็รู้สึกแก้มจะทำด้วยนะทำออกมาก็โอเคนะสวยดูดีเนียนใสตลอดทั้งแถบพร้อมสเกิร์ตรอบคันเท่ๆเลยมือจับโครเมียมพร้อม Smart Entry แล้วก็เจ้าของเดิมแถมฟิล์มแถมกระสาดมาเรียบร้อยกระจกข้างลายคาร์บอนเคฟลามีไฟเลี้ยวให้เท่ๆนะครับ ล้อดิสเบรกทั้งสี่ล้อล้อหน้าซ้ายก็สวยสมบูรณ์ดีนะไม่มีถลอกอะไรรุนแรงยางปี สองพันยี่สิบสาม ดอกยังสวยใช้ได้นะฮะได้กันอีกยาวๆนะครับห้าล้อสุดท้ายและหลังซ้ายก็ดิสเบรกแม็กก็ใช้ได้นะครับยังถือว่าดูดียาง Nexen ปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะดอกก็ยังโอเคนะยังค่อนข้างใช้ได้ได้อีกสักพักใหญ่ๆนะครับประตูหลังซ้ายกันต่อเปิดมาแล้วขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบประตู ข้างซ้ายเปิดออกมา เม็ดอาร์คสวยงาม ซอกประตูด้านในน็อตเดิมไม่มีถอดน็อตเดิมไม่มีขยับแผ่นเพลทเรียบเนียนสวยงามไม่มีงัดแงะแกะเกาผลิตและประกอบประเทศไทยเลขเครื่อง อาร์ สิบแปด แซด หนึ่งหกหกศูนย์ หนึ่งสองเก้าศูนย์ ตัวถัง เอ็ม อาร์ เอช เอฟ ซี ลงท้ายด้วย ที หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ เสาหน้าซ้ายดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบนะฝั่งนี้ก็เม็ดอาร์คก็สวยงามแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบนะซอกในก็เดิมๆนะไม่มีชนหนักอะไรนะฮะภาษีหมดมีนาไปตามนี้ก่อนละกันนะยังเหลืออีกหลายเดือนหมดมีนานะฮะ กระจกเดิมของ Honda นะครับเดี๋ยวดูห้องเครื่องกันไปโฉม เอฟ ซี นี่มันจะมีเครื่องเทอร์โบ หนึ่งจุดห้า แล้วก็ตัวนี้แหละเบนซิน หนึ่งจุดแปด ส่วนใหญ่ขายดีก็คือรุ่นนี้นะครับเบนซิน หนึ่งจุดแปด ลิตร เป็น iVTEC หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้าเกียร์ ซี วี ที รุ่นนี้เติมได้ถึง อี แปดสิบห้า ด้วยแล้วก็ประหยัดสูงสุดถึง สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรเลยครับไมล์แท้ฮะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะครับเครื่องเดิมไม่เคยติดแก๊สครับแก้มขวาน็อตเดิมฮะไม่มีถอดซอกในน็อตเดิมหมดซับในนี่แห้งสนิทเดิมหมดเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดเลยรูกลมคมกริบแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบแก้มขวาน็อตเดิมไม่มีขยับแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบเบ้าโช้คสวยงามแห้งๆอักษร อี เอ อาร์ คมๆเม็ดอาร์คสวยๆแห้งๆชัดซีแห้งสนิทไม่มีเคาะไม่มีพ่นคานหน้าเดิมหมดฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามคานหน้ารุ่นนี้จะเป็นเหล็กสีดำนะฮะฝั่งซ้ายก็คานเดิมเป็นเหล็กสีดำเช่นกันสวยเดิมหมดแน่นอนแบตเตอรี่ถ้าเกินหกเดือนเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยถ้าไม่เกินหกเดือนไปตามนี้นะครับเบ้าโช้คซ้ายขวาเม็ดอาร์คอยู่ครบ เอฟ เอ แอล คมๆนะฮะซับในเดิมหมดนะแห้งสนิทเลยแก้มซ้ายน็อตก็เดิมๆนะฮะซอกในเดิมน็อตเดิมนะฮะแก้มซ้ายน็อตเดิมๆฝาโปรงหน้าดูหน่อย ฝาโปรงหน้ามีถอดเก็บสีนิดหน่อยนะครับแต่ด้านใต้เดิมด้านใต้นี้แห้งเลย นะครับสติกเกอร์อยู่ครบกันร้อนสวยนะสติกเกอร์อยู่ครบทุกแผ่นนะฮะด้านใต้แห้งสนิทไม่มีเคาะไม่มีพ่นอะไรรูกลมคมกริบสติกเกอร์อยู่ครบเนียนทุกแผ่นแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะน็อตมีถอดมาเก็บสีบ้างนิดหน่อยนะสำหรับฝากระโปรงแต่โดยรวมถือว่ายังเดิมนะยังใสใช้ได้ เดี๋ยวไปดูด้านในกันไปจะได้เบาะหนังแท้นะครับจากโรงงานเลยเป็นสีน้ำตาลเอ้ยสีครีมนะเป็นเบาะไฟฟ้าคนขับด้วยนะฮะเบาะที่เห็นนี่คือของเดิมโรงงานหมดนะฮะยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มนอกจากทำความสะอาดให้นะฟอกขึ้นมาแล้วก็ถือว่ายังดูดีอาจจะมีเหี่ยวมีย่นบ้างก็ตามสไตล์รถเตี้ยๆนะต้องมีถูขอบกางเกงกันบ้างแต่โดยรวมก็ถือว่ายังสวยมากนะครับแผงประตูก็เดิมๆหมดไม่ได้ยุ่งอะไรนะแผงรุ่นนี้ก็จะเป็นสีครีมตัดกับสีเทาเข้มนะพลาสตงพลาสติกสีเทายังสวยมากมีลำโพง tweeter ด้วยส่วนฟิล์มเจ้าของเดิมให้มายังสวยใช้ได้ยี่ห้ออะไรเดี๋ยวค่อยๆหาไปนะครับขอบคุณมากประตูด้านหลังขวาเปิดมาแล้วฟิล์มสวยแผงประตูใส ห้องโดยสารกว้างเบาะหลังก็สวยนะฮะเท่าที่ดูนี่ใช้ได้เลยแม้ว่าจะเป็นสีครีมนี่แต่ว่าถือว่าดูแลได้ดีนะฮะฟอกขึ้นมาแล้วยังสวยมากมีรูติดตั้งคาร์ซีทหัวหมอนสองตำแหน่งส่วนตรงกลางจะเป็นที่เท้าแขนนะฮะโยนของไปด้านหลังไม่ได้นะเดี๋ยวผมลองนั่งให้ดูตอนนี้ถอยเบาะคนขับสุดเลยนะมาลองนั่งกันหน่อยสิปรากฏว่าเหลือครับเข่ายังไม่ติดเออใช้ได้นะถือว่ากว้างนะฮะ แล้วเบาะที่เอนดีมากเลยนะ นั่งทางไกลนี่หลับสบายแน่นอนแล้วเบาะให้มาตัวใหญ่มากนะฮะแล้วก็ค่อนข้างนุ่มนั่งสบายนะครับห้องโดยสารโอเคนะถือว่านั่งสบายเลยแหละ เพดานอาจจะเตี้ยนิดนึงนะสไตล์รถเขาเป็นรถแบบทรงวัยรุ่นทรงสปอร์ตเน้นการเกาะถนนแต่นั่งแล้วก็ไม่ได้รู้สึกอึดอัดอะไรนะครับพื้นที่ใช้สอยด้านหลังถือว่าโอเคมากๆเนื้อเบาะโอเคเลยสวยมากฟอกขึ้นมาแล้วยังสวยเนียนเลยนะครับแผงประตูฝั่งนี้ก็สวยนะครับเนียนกริบ ฟิล์มอะไรก็ยังไม่เจอนะแต่ก็ยังสวยใช้ได้หน้าซ้ายก็ฟิล์มสวยแผงประตูเนียนใส ส่วนเบาะจะไฟฟ้าคนขับหนึ่งตัวนะ ฝั่งซ้ายหนังแท้เนื้อเดิมโรงงานหมด มีถลอกเบาๆตรงนี้ แต่พ่นได้นะ เดี๋ยวพ่นเอานะ เดี๋ยวพ่นสีให้ ที่เหลือด้านบนสวยนะฮะ ดูดีเลย เดี๋ยวไปลองขับกันไปกุญแจเป็น Immobilizer หน้าตาแบบนี้นะครับ กุญแจสำรองมีให้ครบครับ เป็นปุ่มสตาร์ทเช่นเดิมนะครับ สตาร์ทขึ้นมาแล้วฮะ ไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเอง ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ อ่าเปิดแอร์ก่อนร้อน เป็นแอร์ดิจิตอลนะฮะ ปรับความแรงได้เจ็ดระดับ มีแอร์ออโต้ด้วย มีไล่ฝ้าหน้าหลังมีครบนะฮะ ปรับอุณหภูมิแบบดิจิตอล ถ้าอยากจะปรับแบบเต็มพิกัดกดปุ่มตรงกลาง Climate เนี่ย แล้วก็จะปรับแบบเต็มที่ได้เลย เปิดปิดคอม ปรับทิศทาง ปรับความแรงได้หมดเลย แอร์เย็นใช้ได้นะครับตอนนี้ คอนโซลด้านหน้าเป็นบางส่วนเป็นพลาสติกสีเทาเข้ม บางส่วนก็เป็นหนังนุ่มๆสีเทาเข้มนะครับ สวยเนียนใช้ได้ ถุงลมแอร์แบ็กคู่พร้อมเบรก เอ บี เอส ครับ หน้าจอจากโรงงานเดิมๆเลยครับ ของ Honda ให้มา มีภาษาไทยเป็นระบบสัมผัสด้วยนะฮะ ระบบความบันเทิงก็มีครบนะฮะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี iPod Bluetooth เอช ดี เอ็ม ไอ นะ แล้วก็มีกล้องหลังให้ในตัวนะครับสามมุมมองเช่นเดิม เลนส์กว้าง เลนส์ปกติมุมมองจากด้านบนนะครับ คอนโซลเป็นแบบ สอง ชั้นนะฮะ ชั้นบนชั้นล่าง ชั้นล่างนี่จะเป็นสารพัดรู ยู เอส บี เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ Power Outlet นะฮะ เกียร์เป็น ซี วี ที หัวเกียร์คันเกียร์คอนโซลเกียร์ยังสวยยังดูดีนะครับ มีเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ให้ โหมดการขับขี่แบบประหยัด ที่เท้าแขนเป็นหนังนุ่มๆเลื่อนได้นะ นิดหน่อย ที่วางแก้วน้ำให้มาลึกดีชอบ วางแก้วสูงได้ไม่หกแน่นอนนะ แล้วก็ด้านในมี ยู เอส บี ให้อีกหนึ่งนะฮะ พวงมาลัยจะมี Cruise Control ด้วยนะฮะ เหมาะสำหรับวิ่งทางไกล แล้วก็มี Multi Function เพิ่มลดเสียงรับสายโทรศัพท์ได้ โลโก้ยังสวยมาก เนื้อพวงมาลัยวัสดุต่างๆ ยังดูดีนะฮะ เนื้อพวงมาลัยเนียนเลย ไม่ถลอกไม่ลอกไม่ล่อนอะไร พวงมาลัยปรับได้สี่ทิศทางนะ ขึ้นลงซ้ายขวาซ้าย เอ้ยไม่ใช่ เดินหน้าถอยหลัง ลงขึ้น เอออ่ะกระจกไฟฟ้าคู่หน้าออโต้เลย ทั้งซ้ายทั้งขวาดีมาก central lock ใช้ได้ กระจกข้างปรับไฟฟ้า แล้วก็พับไฟฟ้าด้วย มีระบบควบคุมการทรงตัวให้ด้วย กระจกหลังตัดแสงสะท้อนด้วยการโยก ด้านบนมีไฟให้คู่หนึ่ง ด้านหน้าตรงกลางอีกหนึ่ง ที่บังแดดเป็นผ้าสีเทา มีกระจกแต่งหน้าให้ ซ้ายขวา เพดานเจิมเบาๆ ไม่เยอะ บางๆ ไม่เด่นไม่ชัด นะด้านหลังสวย นะ เนียนดูดีเลย เจ้าของเดิมทำอะไรไปเพิ่งเข้า ฮอนด้า ไปนะ เมื่อไหร่นี่หกแปดเดือนห้าเหรอ ไม่ใช่นี่ครั้งต่อไป อ๋อเพิ่งเข้ามานี่ เจ้าของเดิมก่อนมาขายเพิ่งเข้า ฮอนด้า ให้เราไปไม่กี่วัน เออเดือนที่แล้ว สิบแปด พฤศจิกายนนะฮะ ก็จะถึงอีกทีแสนสองนู่นเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้าเขาเพิ่งเข้าเราก็คงไม่ซ้ำนะฮะ เดี๋ยวอย่างมากก็ปริ้นประวัติ ให้ละกันว่าครั้งสุดท้ายเขาทำอะไรไปเนาะ เก๊ะซ้ายยังมีแฟ้มให้นะฮะ แฟ้มคู่มือของ Honda มีให้นะฮะ นี่นะครับ แต่ book service ไม่อยู่แล้ว ถามแล้วบอกไม่รู้อยู่ไหน แต่ไมล์แท้แน่นอนนะฮะ เดี๋ยวปริ้นประวัติออกมาเป็นกระดาษให้ท่านละกัน book service ไม่อยู่แล้ว แต่ว่ามีคู่มือใช้งานให้นะ เดี๋ยวแทรกสำเนารถให้ดูสักเล็กน้อยนะฮะอ่ะคันนี้ปีผลิต สองพันสิบแปด แท้นะครับ สีเทาเดิมๆ ป้ายกรุงเทพ จดทะเบียนมีนาคม สองพันสิบแปด นะฮะ เลขตัวถัง เอ็ม อาร์ เอช เอฟ ซี หกหกสามศูนย์ เจ ที หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ เครื่องยนต์ อาร์ สิบแปด แซด หนึ่งหกหกศูนย์หนึ่งสองเก้าศูนย์ นะฮะ เครื่องเบนซิน หนึ่งจุดแปด ลิตร สี่สูบ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้านะครับ เดี๋ยวไปลองขับกันเลย อยู่ท่านี้เราทดสอบวงเลี้ยวกันเลยดีกว่า ว่าความคล่องตัวเป็นไงนะครับ ก็น่าจะคล่องตัวอยู่แล้ว ป๊าบไปแล้วนะฮะ สามารถกลับรถได้ง่ายๆนะฮะ ในพื้นที่แคบๆเนี่ย สบายไม่ต้องโยกนี่เหลือๆเลยนะฮะ เหลือๆเลยฮะ เหวี่ยงกันแบบนี้เลยเนี่ย เหลือๆไม่ได้หักหมดด้วยนะฮะ หักนิดเดียวเองเนี่ย กลับรถง่ายๆเลย ในขณะที่อัตราเร่งก็ดีนะ หนึ่งจุดแปด หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แรงพุ่งอยู่แล้ว ตามสไตล์ซีวิคพุ่งมาก ขับมันเลยแหละ เบรกก็ยังจึ๊กช่วงล่างยังแน่นยังนุ่มใช้ได้ เครื่องเดินเรียบนิ่งเงียบแอร์เย็นฉ่ำเลยนะ ห้องโดยสารก็ถือว่าโอเคนะฮะ แม้ว่าเพดานอาจจะเตี้ยๆหน่อยแต่นั่งสบายนะ บอกให้มาตัวใหญ่นะ มีพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างกว้าง นั่งแล้วก็ไม่ได้อึดอัดอะไร ข้อดีของรุ่นนี้นะฮะ จุดศูนย์ถ่วงมันต่ำ เวลาเข้าโค้งเนี่ยมันมั่นใจนะ ขับขับความเร็วสูงมันคุมรถง่ายนะมันขับสนุกนะ ทรงมันรถแบบทรงวัยรุ่นนะฮะ ออปชั่นให้มาก็ไม่ขี้เหร่นะ แล้วตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด ที่ ฮอนด้า ทำมานานนะ เพราะฉะนั้นค่อนข้างเสถียรปัญหาน้อย ใครที่ยังไม่อยากเล่นเครื่องเทอร์โบ ลองดูตัวนี้เป็นทางเลือกวันนี้ราคาบอกเลยลงมาเยอะมากๆ จาก เก้าแสน กว่าไปดูเลยฮะ วันนี้เหลือเท่าไหร่ไป Honda Civic เอฟ ซี ฮะ โอ้โห บอกเลยฮะ รุ่นนี้นี่มากี่ทีนี่ก็หมดตลอดเลย แล้วรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆนะ กับตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล หรือว่าตัวท็อปของเครื่องเบนซิน หนึ่งจุดแปด นะฮะ ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวด้วย ปีผลิต สองพันสิบแปด แท้ๆ ราคาตัวนี้ออกห้างป้ายแดง เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับ วันนี้มาด้วยสีเทาเมทัลลิกสุดเท่พร้อมชุดแต่งรอบคันหล่อๆแบบนี้เลยนะอ่ะราคาวันนี้กันเลยนะ Walk in หน้าร้านเราตั้งขาย สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท พิเศษกันไปเลยสำหรับคนดูคลิปนี้ เงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ดี ลดให้เลยเหลือเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท โอ้โห บอกเลยใครเป็นสาวก Civic เอฟ ซี ถ้าตามราคากันจริงๆ จะรู้ว่าช่วงนี้ราคาลงมาเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นใครสนใจอย่าช้าเครดิตดี ฟรีดาวน์ออกรถ ศูนย์ บาทได้เหมือนเดิมนะครับ มี warranty ให้ด้วยฮะ รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู และอะไหล่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการให้นานสูงสุด หนึ่ง ปี หรือ สองหมื่น กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย และก่อนออกรถครับเช่นเดิม เดี๋ยวเอาเข้าศูนย์ ฮอนด้า ให้ท่านด้วย เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรี ทำกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรี ทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคย รถสวยแบบนี้ไม่อยากให้พลาดนะ ได้ชุดแต่งรอบคันหล่อๆเลย add ไลน์เลยครับ ด้านล่าง ไอ ดี Line แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ ก็ไปที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถโดยรถไฟฟ้า บี ที เอส ลงที่สถานีวุฒากาศประตู สอง แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง มีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน หนึ่ง นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับสนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า หนึ่งหมื่น คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.